ใช้ได้ไอ้สัส เยี่ยม เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับแบบเต็มๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับโอเค เข้าสู่ช่วงการขายของนะครับอันนี้เป็นตัวนี้เป็นลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งของ Keep Going Max นะครับเป็น mini treadmill ซึ่งดูความมินิก็อย่างที่เห็นนะครับมันขนาดเล็กแค่นี้เองขอบความกว้างในการเดินเนี่ยประมาณ50เซนความยาวก็ไม่รู้อย่างที่เห็นนะประมาณ120มันยาวพอๆกับโต๊ะผมอะสั้นกว่านิดนึงประมาณ120เซนนะครับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยซึ่งผมว่ามันเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดดีเพียงพอสำหรับใช้ในการเดินในห้องในคอนโดหรือที่ไหนก็ตามแต่นะฮะซึ่งไอตัวนี้มันมาพร้อมกับนี่ฮะรีโมทซึ่งรีโมทตัวนี้มันมีฟังก์ชันอยู่อย่างที่เห็นเนาะมันมีพวกบวกเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็ลดความเร็วมีโหมด manual ให้แล้วก็มีเปิดปิดมีปุ่มแค่นี้เลยแต่ความสะดวกของตัวนี้ก็มีเยอะนะอันดับแรกคือมันเป็นจอแบบเป็นจออนาล็อกคือมันก็จะแสดงค่าแบบวน loop ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่แบบเป็นค่าที่เราเปิดได้เองนะแต่มันค่าที่มันจะแสดงอ่ะมันจะวน loop ไปเรื่อยๆมันจะเป็นแบบความเร็วที่เราเดินเป็นระยะทางเป็นเวลาแล้วก็เป็นแคลอรี่นะที่ผมเจอเนี่ย4ตัวซึ่งไอความเร็วของ treadmill ตัวเนี้ยของ Keep เนี่ยมันสามารถปรับได้10ระดับอันนี้เป็นตัว 3.5 Pro นะ Pro Max ด้วยจะตั้งทำเหมือน iPhone ทำไมวะคือใช่มันเป็นความเร็วได้ถึง10ระดับซึ่งจริงๆอ่ะถ้าแค่เอามาใช้เดินหรือแบบว่าจ็อกกิ้งเบาๆอ่ะแค่นี้ก็พอละ10ระดับเพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้11 12 13คือคุณไปวิ่งข้างนอกดีกว่าไม่งั้นมึงจะทำให้มันเบามาเพื่อเหี้ยอะไรว่ามึงจะเอามาเพื่อวิ่งเต็มพิกัดถูกไหมความเร็วแค่นี้10ระดับแค่นี้พอละผมก็เดินอยู่เนี่ยประมาณ6ประมาณ5ประมาณ6เนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงก็ถือว่าเหนื่อยแล้วเหงื่อแตกขานี่แบบลอยได้เลยนะครับสเปคมันก็ประมาณนี้นะส่วนดีไซน์ความสวยก็เห็นอยู่แล้วตามข้างล่างนี้ที่ผมเดินอยู่ชัดๆจัดเต็มนะฮะนี่ชี้ให้ดูนี่ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งสเปคอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสายเนาะสายไฟก็เป็นปลั๊กแบบปลั๊ก3ตานะครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดข้างใต้ให้คือถ้าเล่นเสร็จก็กดปิดนี่ on off ตรงนี้กดปิดปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะนับถอยหลังแล้วความเร็วก็จะลดลงคุณก็ ลงไปปิดสวิตช์ดึงปลั๊กจบ simple is that เลยมีแค่นั้นเลยในการใช้งานในตัวลู่เดินอันนี้นะถ้าถามถึงความดังเนาะผมความดังประมาณคุณเปิดพัดลมอ่ะเปิดพัดลมเบอร์2เบอร์3อ่ะถ้าเทียบความดังนะแต่ถ้าคุณใช้เท้าเปล่าเดินมันจะดังขึ้นกว่านี้อันนี้เป็นข้อควรระวังถ้าเดินด้วยเท้าเปล่าเสียงมันจะดังมันจะแปะแปะแปะไปคือมันเสียงเท้าเสียงตีนมึงอะแต่ถ้าเกิดใส่รองเท้าเดินเงี้ยเสียงมันก็จะไม่ได้ดังมากมันก็จะ feel เหมือนมึงเปิดพัดลมเบอร์แรงๆหน่อยประมาณนั้นสำหรับใครที่ไม่ได้อยากเดินแบบทางเรียบๆเนาะตัวนี้มันยกมาให้แล้วนะยกมาให้ประมาณ5องศาอะไรประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ถือว่าสูงขึ้นนิดนึงสูงขึ้นนิดนึงอย่างน้อยก็ได้ burn แคลอรี่เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับก็ดีกว่าไม่ได้เดินไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะจบรีวิวโคตรยาวแต่ได้ครบนะประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยก็ใครแบบชอบเดินนะเป็นคนที่ชอบเดินอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเลิกงานมาก็เสียบปลั๊กเปิดเครื่องเดินชิวๆเนี่ยผมเพิ่งกินข้าวอิ่มๆมาเลยเดินย่อยนะครับผมพูดเลยว่าโคตรเหนื่อยผมอาจจะไม่ได้เดินเร็วมากนะแต่ก็ถือว่าเร็วเร็วประมาณหนึ่งนะความเร็วประมาณ6แต่ถ้าปรับความเร็วสูงมากๆความเร็วระดับ10อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมีเสียงดังแล้วกระแทกกระทันนะเพราะว่าบางทีคนก็เหนื่อยเดินไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะเริ่มลงน้ำหนักเยอะแล้วไอ้อย่างนึงปัญหาอย่างนึงคือมันชอบเอ็นเองอะบางทีแบบยังไม่เสร็จเลยอะมันเอ็นให้แล้วผมก็ต้องมาเปิดใหม่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามันร้อนหรือว่ามัน auto เอ็นอยู่แล้วนะไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพราะว่ามันร้อนหรือว่ามัน auto เอ็นอยู่แล้วแต่ว่าจับดูมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะมันอาจจะจำกัดเรามั้งว่าไม่ให้เราเดินนานเกินอะไรเงี้ยแต่ก็กูจะเดินนะเมื่อวานก็เป็นเนี่ยประมาณชั่วโมง40นาทีแหละก็จะตัด